ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวของเล่นในตำนาน สิบสอง อันนะครับ เดี๋ยวเล่นให้ดู ถุงตด บีบครับปุ๊บ เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว มีเสียงด้วยอ่ะโอ้ย สวัสดีครับทุกคนเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับพี่นุ้ได้ลงคลิปเล่นพลุโบราณไปนะครับก็คือเก็บตกวันลอยกระทงนะครับแล้วก็มีหลายๆคนนะครับสนใจกับของเล่นเก่าๆนะครับหรือว่าพลุแบบโบราณนะครับมีคนคอมเมนต์มาว่าเฮ้ยเหมือนแบบว่าได้ย้อนกลับไปในวัยเด็กนะครับวันนี้นะครับพี่นุก็เลยคิดว่าเฮ้ยนอกจากพลุนะมันยังมีของเล่นที่ไม่ใช่พลุอีกที่เราเคยเล่นกันตอนแบบในวัยประถมนะครับหรือตอนที่เราไปโรงเรียนไปเล่นกับเพื่อนนะครับวันนี้พี่นุก็เลยไปหาของเล่นเก่าๆมารีวิวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นให้ดูกันทีละอย่างแล้วก็ใครเคยเล่นแบบไหนให้คอมเมนต์มาด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวของเล่นในตำนาน สิบสอง อันนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยว่ามีอะไรบ้างครับอันแรกนะครับ นี่อันนี้คือเป็นของเล่นแผงนะครับเป่าลิ้นมังกรสายลุงอันนี้อันละห้าบาทนะครับเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันอีกทีดูเร็วๆอันนี้นะครับน่าจะเคยเล่นกันหลายคนนะครับนี่คนมีแบบความรักมีฟงมีแฟนกันก็จะเอาไปติดกันเป็นสติกเกอร์เป็นรูปหัวใจเป็นรูป I love you อะไรอย่างนี้
เนี่ยติดสมุดนะเนี่ย
ติดสมุดได้อ่ะแล้วอันนี้นะครับเป็นที่รู้จักกันดีก็คือถุงตดนี่ครับถุงตดนะครับเราเคยเล่นกันบ่อยแล้วนะครับต่อไปอันนี้นะครับเป็นของเล่นที่วัยรุ่นขึ้นมานิดนึงอันนี้เป็นโยโย่มีไฟอันนี้นะครับพี่นุเล่นบ่อยมากตอนเด็กๆนะครับนี่คืออะไรพี่เติ้ลลูกแก้วเคยเล่นไหม
ได้ แก้ว เคยเคย
อ่าเดี๋ยวเรามาเล่นกันวันนี้ดูไปเร็วๆก่อนครับอันนี้นะครับเป็นหมึกล่องหนนะครับแล้วก็อันนี้คือแบงก์กาโม่
แบงก์กาโม่นั่นเอง
อ่า
เก่าไม่เก่าย้อนไปดูนี่ครับมีแบงค์สิบอยู่เลย
ใช่มีแบงค์สิบด้วยเดี๋ยวนี้ไม่มีเนาะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
แล้วก็อันนี้เป็นแบบอ่าเหมือนเป็นจิ๊กซอว์อ่าเรียงเลขเรียงเลขน่าจะเคยเห็นกันแล้วก็ตัวนี้จะเป็นไอเกมกด
นี่แหละเป็นตำนานของโทรศัพท์มือถือ
อันนี้เป็น ทุบพองหัวใจเดี๋ยวมันเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันอันต่อไปอันนี้คือกุญแจมือตอนเด็กๆเล่นตำรวจจับโจรก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นของเล่นได้ยังไงปืนแก๊ปเด็กๆผู้ชายต้องเคยเล่น
ของ อันนี้ไม่เคยเล่นไหม ใช่
อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันทีละอย่างครับไป อ่ะทุกคนอันแรกนะครับเรามาดูนะครับเป่าลิ้นมังกรสายลุงมันเป็นยังไงเอาสีอะไรพี่เติ้ล
ทีนี้
อ่ะพี่เติ้ลสายเหลืองเอาสีเหลืองไปหน้าตาคือมันจะเป็นหลอดอ่าหลอดอย่างนี้แล้วก็มีฝอยๆ
ฝอยๆแล้วเป่า
เป็นกระดาษวิบวับวิบวับ แล้วก็คือเป่าอย่างนี้
เอ้ยถามหน่อยว่าตอนเด็กๆมันสนุกตรงไหนวะ
เนี่ยสนุกแล้วกูเห็นลูกกูเล่นไม่เอาอะไรเลยเอานี้อย่างเดียวสนุกมาก อ่ะใครเคยเล่นอันนี้นะครับคอมเมนต์มาด้วยสำหรับอันนี้นะครับราคาห้าบาทเท่านั้น อันต่อไปราคาห้าบาทเท่ากันนะครับนี่เป็นสติกเกอร์
สติ๊กเกอร์
นะใครเคยเล่นนะครับให้คอมเมนต์มาด้วยเดี๋ยวพี่นุจะลองหนึ่งอันเอาแกะมาดู
ครับ อันเดียวก็พอ
อันนี้คือสติกเกอร์รูปหัวใจตัวโน้ตอะไรอย่างนี้นะครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นรูปหัวใจ
วิธีเล่นยังไงเมื่อก่อนเคยเล่นไหมพี่เติ้ลถามจริงอันนี้เองจริงๆสาระเลย
เคยแปะสมุดเฉยๆเขาแปะให้ด้วยแบบ
เมื่อก่อนนี้คือคนที่ชอบกันอะหรือว่าเพื่อนเฮ้ยไม่ได้มีอันเดียวนะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันลองเฉย
อ๋อมันที่รองเฉยๆนี่นะครับพอแกะมาเป็นกระดาษใสๆแบบนี้นะครับแล้วก็สมมตินี่รูปหัวใจแล้วก็แกะไปพี่นุ้งเห็นเพื่อนเขาก็แบบ อ่าเราไปแปะ นี่ ไม่ต้องบอกว่าชอบ
แต่ไปแปะผู้หญิงอย่างนี้ไม่ได้นะ
ทำไม โดนนม <laughs> เอาพี่เติ้ลแปะแปะจมูก
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้
<laughs> ต่อไปนะครับอันที่สามนะครับมาดูนะครับอันนี้เป็นของที่ช่องคลาสสิคนุของเราเนี่ยเอามาเล่นบ่อยด้วยนะครับก็คือถุงตดนั่นเอง
เล่นประจำ
ราคาห้าบาทห้าบาทจะได้สองถุงนะครับวิธีเล่นนะครับหลายคนน่าจะรู้กันแล้วแต่คนไม่รู้ก็มาเดี๋ยวเล่นให้ดู ถุงตดเฮ้ย
ไปสามถุง
เฮ้ยอันนี้ได้สามถุงเลยว่ะ เฮ้ยรุ่นใหม่ได้สามถุงเลยเว้ยเมื่อก่อนเหมือนเคยซื้อได้แค่สองนะวิธีเล่นนะครับง่ายๆก็คือ มันจะบีบเนี่ย
มันจะเป็นเม็ดเม็ดอยู่ข้างใน
อ่า นะฮะเดี๋ยวเราลองบีบเลย บีบครับปุ๊บ นี่ เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็มันจะแบบกลิ่นเหม็นน่ะเหม็นมากเติ้ลลองดมดิ เหม็นปะ เหม็นอยู่นะ
นิดเดียว
อ่าลองบีบบีบพร้อมกัน เฮ้ยเนี่ย โอ้ยโอ้โห
เต็มโต๊ะเลย
เฮ้ยยังไม่แตกไม่แตกอันยังไม่แตก
โอ้โหกลิ่นลมมันมาทางนี้ว่ะ
โอ้โหอันนี้เหลืองออกมาเลยครับอันนี้ก็คือตดที่มี
ตดมีน้ำ
ตดมี <laughs> เนี่ยคือตดมีน้ำนะครับอันนี้ก็เป็นถุงตดนะครับห้าบาทได้สามถุงนะครับเป็นของเล่นในตำนานอีกหนึ่งอันนะครับใครเคยเล่นก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ อ่าตอนนี้นะครับเดี๋ยวต้องขออภัยด้วยตอนนี้เราถอดไมค์ออกนะครับเนื่องจากตอนนี้ฝนจะตกแล้วมีลมแรงมาก
ครับ
ก็เสียงอาจจะ drop ลงไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่นุชจะพยายามพูดดังๆนะครับแล้วตอนนี้ก็มีแบบบนแห่นาคด้วย
แห่นาคแห่นาค
นะครับอาจจะมีเสียงดนตรีก็ขออภัยด้วยนะครับอ่ะเรามาดูอันที่สี่ครับอันที่สี่
โยโย่
โยโย่มีไฟอันนี้ราคาสิบบาทนะครับทุกคนเป็นของเล่นราคาสิบบาทอ่า ได้แบบนี้นะครับสิบบาทนี่ อ่าสำหรับโยโย่นะครับใครเคยเล่นนะครับคอมเมนต์มาเลยนะครับเต้นเคยเล่นปะ
เคยเคย
ตอนปออะไร
มัธยมแล้ว
มัธยมแล้วเหรอ
ช่วงมัธยมมันจะมีแบบเล่นท่าได้มันจะมีฟรีไง มันจะฟรีได้
เฮ้ย
เฮ้ยขึ้นอยู่
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่
ขึ้นไม่เยอะเท่าไหร่
นี่ครับโยโย่เล่นอย่างนี้ ใครเคยเล่นก็คอมเมนต์มานะครับนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีฟรีด้วยเหรอหรือเชือกไม่เชือกไม่แน่น
เฮ้ยฟรีได้ฟรีได้ฟรีได้
<laughs> นี่นะครับ โยนไปเออมันต้องต้องแรงๆถ้าไม่แรงมันจะไม่ขึ้นเนี่ยสำหรับวันนี้สิบบาทนะครับใครเคยเล่นใครชอบอันนี้กดไลค์มาเลยครับโยโย่ อันที่ห้านะครับอันนี้ก็คือลูกแก้วนะครับอ่าใครเคยเล่นบ้างนะครับตอนเด็กๆนะครับพี่นุเคยเล่นลูกแก้วบ่อยมากนี่นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็มันจะมีหลายขนาดนะแต่ที่นิยมอ่ะน่าจะประมาณนี้แหละ วิธีเล่นก็ตอนที่พี่นุเด็กๆนะครับก็คือ
มีหลุมมีหลุม
สมมุติ แล้วแต่กติกามีหลายอย่างอาจจะมีหลุมขีดเส้น
อืม
อะไรแหละแต่ยิงมันต้องยิงกันให้โดนนี่ เฮ้ยโหพลาดว่ะ เฮ้ยไม่โดนว่ะเติ้ลลองดิ นิ้วนิ้วแข็ง
โอ้ย
นิ้วแข็งไปหน่อยครับ โอ้
ไอ้ดีดกันไม่เป็นเหรอวะ
อุ้ยนี่ อย่างเงี้ยคือโดนแล้ว อ่ะ นั่นแหละครับอันที่ห้าก็คือลูกแก้วนะครับใครเคยเล่นก็โหยังไม่โดนอีกเหรอใกล้ๆอ่ะใครเคยเล่นก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูของเล่นในตำนานอันต่อไปครับ นี่นะครับมันชื่อว่าหมึกล่องหนนะครับขวดละห้าบาทนะครับอันนี้ก็คือเขาจะเอาไปเล่นโรงเรียนกันไงก็คือมันจะเป็นเสื้อสีขาวใช่ไหมเนี่ยเหมือนพี่เติ้ลพอดี
อันนี้เล่นเล่นง่ายสุด
ใช่ก็คือเอาไปแบบเหมือนแกล้งเพื่อนนะครับนี่นะครับทุกคนมันจะเป็นหมึกแบบสีน้ำเงินก็คือหมึกล่องหนก็คือเวลาใส่เสื้อไปแล้วอย่างเงี้ยมันจะเหมือนเสื้อเปื้อนแล้วจะทำให้แบบเพื่อนโกรธแต่จริงแล้วผ่านไปสักพักนึงแต่มันหายลองเลยเลยเติ้ล นี่
อันเนี้ยไอ้เปียก
<laughs> มันจะเป็นสีน้ำเงินเลยครับเดี๋ยวสักพักนึงอ่ะมันจะหายอันนี้พี่นุ๊กก็ไม่เคยเล่นนะครับหายปะวะ <laughs> ประมาณนี้แบบเฮ้ย
เฮ้ย
พี่เติ้ลก็แบบจะโกรธแล้วจะโกรธ
เฮ้ยเสื้อเปื้อนหมึก
เดี๋ยวมันก็หายเติ้ลบอกไม่เชื่อมันเหมือนเป็นมายากลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าแต่กว่าจะเชื่อคือเหมือนถ้าเป็นตอนเด็กก็แบบถ้าไม่รู้ก็คืออาจจะปล่อยกันไปละ อย่าใช้ความรุนแรงนะครับ ของเล่นอันต่อไปนะครับอันนี้นะครับก็เป็นอันที่เจ็ดแล้วนะครับแบงก์กาโม่นะครับก็คือเงินปลอมนั่นเองตอนนี้มีสิบบาทยี่สิบ ห้าสิบ ร้อยแล้วก็
ห้าร้อย
ห้าร้อยหนึ่งพัน
ครับ
อันนี้พี่เติ้ลเคยใช้ใช้แบงก์อะไรนะตอนนั้นอะที่ว่ามีข่าวหรือว่าคุณเอาแบงก์กาโม่ไปหลอกเพื่อนๆอะ
ไปห้าร้อย
แบงค์ห้าร้อย <laughs> พี่เติ้ลเคยเอาไปใช้จริงนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับไม่ควรทำนะครับเฮ้ยเฮ้ยอันนี้คือ
มันมีหลายใบมีหลายใบ
ถุงละห้าบาทนะครับห้าบาทก็จะมีแบงค์พัน มีแบงค์พันให้เท่าไหร่เนี่ยแบงค์พันสามใบห้าร้อยสองใบมีให้อย่างละสามใบครับแบงค์สิบนี่เลิกใช้ไปแล้วนะครับตอนพี่นุเด็กๆยังใช้อยู่นะ
เฮ้ยถ้าเกิดว่ามีตอนนี้ใช้ได้อยู่ไหม
ได้
พูดถึงอะใช้ได้ด้วยเหรอ
เหรียญสลึงเลยยังใช้ได้เลยอันนี้ก็เป็นของเล่นอีกอย่างหนึ่งที่เด็กๆชอบเอามาเล่นกันนะครับแต่อย่าเอาไปซื้อขนมเด็ดขาด
ครับ
นะครับ
ซื้อไม่ได้
เพราะว่าผิดกฎหมายนะครับตอนนั้นที่พี่เติ้ลเคยทำคือสอนสอนน้องหน่อยว่าอย่าไปทำนี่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 วิธีวิธี
นี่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 
นี่นะครับมืออาชีพนะครับทำแล้วทำแล้วพับให้ไม่เห็นตัวการ์ตูน
ใช่พับให้มันเห็นตัวการ์ตูนนี่อาจจะเป็นอย่างนี้
อ่านี่ปีเหมือนไหมเหมือนไหม
นะ อ่าพยายามพยายามหน่อยเอ้ย
ประมาณละ ขยำ
พยายามย้ำหน่อยเอ้ยเอ้ยพัน
ขยำหน่อยให้ย้ำนะครับอ่าแล้วก็วิธีถือก็คือแบบปิดตัวการ์ตูนไว้เฮ้ยนี่มัน
ปิดไว้ปิดไว้
เอาโจรมาสอนอีกแก ก่อนจะไปดูชิ้นต่อไปนะครับตอนนี้เสื้อพี่เติ้ลหายแล้ว
หายแล้วครับ
จากหมึกล่องหนนะครับ
แต่เปียกนะเปียกอยู่
ฮะเปียกอยู่เฮ้ยอันนี้ไม่อันนี้ไม่หายวะ <laughs> เดี๋ยวต้องให้รอแห้งรอแห้งแล้วแห้งแล้วมันจะหายเลย
รอแห้งก่อน ครับ
นะครับอย่างนี้แกล้งได้นะครับนี่
มันเนี่ยมันเปียกถึงข้างในไง
<laughs> เนี่ยครับเป็นหมึกล่องหนนะครับก็หาซื้อมาเล่นกันดูอันต่อไปอันที่แปดเป็นเรียงเลขก็คืออันเนี้ย อันละหกบาทนะครับ
คล้ายๆจิ๊กซอว์
วิธีเล่นก็คือแข่งกันเรียงเลขหนึ่งถึงสิบห้าอ่ะทุกคนดูหน้าตามนะครับนี่คือใครเคยเล่นคอมเมนต์มาด้วยนะครับเรียงเลขอย่างนี้แล้วใครต่อเก่งนะครับใครใช้เวลาเท่าไหร่ลองดูเดี๋ยวพี่นุจะให้พี่เติ้ลเนี่ยสลับเลขให้เยอะที่สุด
ครับ
ให้เวลาสามสิบวิแต่พี่เติ้ลจะโกงนำไปก่อนละเดี๋ยวพี่นุก็จะใช้เวลาสามสิบวิเสร็จแล้วเดี๋ยวมาแลกกันแล้วแข่งกันว่าใครต่อเสร็จก่อนกัน
โอเค ได้
อ่ามาดูครับ พร้อมไหม
อ่ะ
โอ้ยพี่เติ้ลแม่งมันสับเละไปแล้วไงพี่นุเพิ่งสับไงพี่เติ้ลมันได้ไปก่อนอ่ะไม่เป็นไรต่อให้
อ่ะ
อ่ะเริ่มเลยไหมเชียร์พี่นุพิมพ์ชื่อพี่นุเชียร์พี่เติ้ลพิมพ์ชื่อพี่เติ้ลครับ
สาม สามสองหนึ่งจับเวลาครับ
ไปครับ โอ้โหมันติดติดขัดขัดเหมือนกันว่ะ เฮ้ยอย่างนี้ได้ไหมวะเนี่ยเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าเนี่ยเฮ้ย
ของแท้
เฮ้ยเสร็จก่อนไม่รู้เสร็จก่อน
อะไร
มันก็เว้นช่องนึงไง
เว้นอะไร
ช่องนี้เว้นไว้
มันต้องเว้นตรงนี้นี่รูปแบบจริงๆมันต้องเป็นอย่างนี้
อ่ะโอเคให้พี่เติ้ลชนะไปก็ได้ใช้เวลาพักนึงเหมือนกันครับทุกคน ต่อไปนะครับอันที่เก้านะครับเป็นเกมน้ำนะครับนี่หน้าตานี่มันจะเป็นอย่างนี้นี่นะครับแล้วก็ มันจะมีปุ่มกดให้เรานะครับเพื่อดันแรงน้ำนะครับสองปุ่มนะครับอ่าแล้วเราถ้ากดอย่างนี้ปุ๊บมันจะมีน้ำพุ่งไปอย่างนี้แล้วก็กดไปเรื่อยๆแล้วก็ให้ให้ห่วงเนี่ยไปลงตรงเสานะครับ อ่าใครที่ทำได้หมดก่อนหรือจะอาจจะมีการจับเวลาแข่งกันอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นฝ่ายชนะไป ซึ่งตอนแรกเราก็ต้องฝึกกันนิดนึงพอดีบีบไปแล้วไอ้อันที่เข้าไปแล้วก็ออกมาอีกนะครับเนี่ยอาจจะมีจังหวะความแรงช่วยนิดหน่อยนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยของเล่นพวกนี้เนี่ยก็ยังมีขายอยู่นะครับแต่ว่าเขาเรียกว่าของเล่นในตำนานซึ่งมีขายมาตั้งแต่ก่อนรุ่นมินูอีกอันนี้นะครับราคาอันละสิบบาทนะครับ ต่อไปอันที่สิบนะครับอันนี้เป็นของเล่นในตำนานอีกอันนึงปุ๊บนี่เลยอันนี้นะครับชื่อของมันชื่อว่าทุบพองหัวใจนะครับซึ่งพี่นุเนี่ยยอมรับเลยว่าไม่เคยเล่นนะครับเดี๋ยวลองมาดูกัน
ไม่เคยเล่นเหมือนกัน
อ่ะพี่เตอร์เลือกหนึ่งถุงมันไม่รู้เป็นไงเหมือนกันแต่มันน่าจะต้องทุบแล้วล่ะ
ผมเคยเล่น
เหรอทุบใช่ไหม
ทุบปุ๊บมันก็จะพองเป็นหัวใจ
อ๋อเหรอ
มันจะแตกไหม
ลองนะ
ไม่แตกไม่แตก
แตกไหม เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยคล้ายๆถุงตดเลยวะเฮ้ยมันไม่แตกได้ไงโย
เฮ้ย
มันแตกแล้วมันจะมีหัวใจเด้งออกมา
เอ้า
ไม่มีน้ำใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
อันนี้เพิ่งเคยเล่นเลยนะครับเนี่ยเฮ้ย
มีเสียง
มีเสียงด้วยอ่ะโอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ยังแตกเฮ้ย เฮ้ยเนี่ย
นี่
แล้วไหนคือหัวใจวะ
เนี่ยหัวใจแล้วเนี่ย
ฮะเฮ้ยมันมีเสียงด้วยอ่ะ
เออ
มันกำลังพองปะ
ไม่ไม่แตกแล้ว
เฮ้ยไม่แตกได้ไงมันกำลังพองอยู่เนี่ยแต่มันมีเสียงฟีดฟีดฟีดอยู่นะน่าจะมีแค่นี้แล้วเนาะ
ก็เย็นนะ
ข้างในอาจจะมีสารอะไรที่แบบทำให้มันพองนะครับโอเคทุบพองหัวใจครับ
ห้าบาท
อันนี้อันละห้าบาทนะครับก็ใครเคยเล่นหรือยังไงก็คอมเมนต์มาด้วยเราเล่นถูกหรือเปล่าอันนี้พี่นุ้ไม่เคยเล่นนะครับ อันต่อไปนะครับอันที่สิบเอ็ดแล้วนะครับนี่เลย เด็กผู้ชายน่าจะเคยเล่นกันแทบทุกคนครับนั่นคือปืนแก๊ปซึ่งอันนี้มันมีอันละห้าบาทก็มีนะแต่อันนี้พี่นุเอามาอันละสิบบาทนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูพี่เติ้ลแต่อันนี้ซื้อมาไม่รู้ว่ามันมีแก๊ปหรือเปล่านะคนเล่นก็ต้องแบบเป็นเด็กโตนิดนึงนะครับมันมีแก๊ปไหมอ่ะ
อ้าว นี่มันต้องดึงนี่ออกก่อนนี่นี่ไม่มีแก๊ป
เราต้องไปซื้อแก๊ปมาใส่เหรอ
ใช่
อันนี้ไม่มีแก๊ปนะครับ ถ้ามีแก๊ปมันก็จะดังดังมากเนาะถ้ามีแก๊ปอะดังเหมือนพลุอะอันนี้ตอนเด็กๆนะครับพี่นุกับเพื่อนเนี่ยเคยเล่นอ่าประมาณว่าตำรวจจับโจรก็อันนี้ก็จะเป็นอันที่สิบนะครับถ้ามีแก๊ปมันก็จะเสียงดังนะ
ป้อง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 
รบกวนชาวบ้านนิดนึงมันมีปืนแล้วนะครับคนที่เป็นตำรวจก็จะเป็นของเล่นอีกชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นอันที่สิบสองนั่นก็คือนี่เลยกุญแจมือนะครับนี่เรามาลองดูกันไม่รู้มันเป็นของเล่นได้ไงอะไรเงี้ย
เคยเล่นอยู่
พี่เต้ยเคยใช้ของจริงเลย อ่ะลอง
ใส่ได้วะโอ้ยหนีบเนื้อ
นะครับ อันจะเล็กเกินไปใส่ไม่ได้ นะครับนี่ประมาณนี้ อ่ะแล้วก็จะมีกุญแจมาให้นี่ครับพอมีโจรสู้กับตำรวจแล้วก็มีผู้ร้ายแล้วก็ไปที่โรงพักแล้วก็อ่ะปล่อยเฮ้ย
ครับ มึงไปบิดอันนู้นแต่มือกูโดนอันนี้เอออ่ะ
เออ เออ เอาขันเองเถอะไม่ออกแล้วครับ
คุณไม่เคยเป็นตำรวจอ่ะ
ได้ไหมนี่ไงพี่เติ้ลเคยโดนจับนะครับ <laughs> ซึ่งอันนี้มีขายตั้งแต่ตอนพี่นุเด็กๆอ่ะนี่นะครับอันสุดท้ายโอเคเราก็รีวิวกันหมดสิบสองอันแล้วนะครับถ้านอกเหนือจากนี้ใครยังคิดว่ามีของเล่นอะไรอีกที่มันเป็นของเล่นในตำนานเนี่ยช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราเจอเราอาจจะไปเอามารีวิวให้ดูอีกนะครับทุกคนโอเคถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยอย่าลืมนะใครเคยเล่นอะไรเล่นยังไงเราเล่นถูกหรือเปล่านะครับคอมเมนต์กันเข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อืม
Wow.